ดี Socialcam สวัสดีกันเร็ว
พี่แฮม
ชื่ออะไรคะ
พี่ฮะ
ชื่ออะไรคะ
พี่ฮะ
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรตอบก่อนเร็ว น้อง ชื่ออะไร
น้อย
น้องอะไร
เอ้ย
โอ้โห ความสามารถพิเศษนะคะ ทรงตัวบนหมอนข้าง <laughs> เราก็จะไม่ค่อยได้เห็นเด็กซนมากมายสักเท่าไหร่นะคะ เด็กเรียบร้อยค่ะ เธออยู่ในระเบียบอยู่ในกรอบ เธอไม่ซน เธอนั่งเฉยเฉยนิ่งๆ ไม่กระดุกกระดิกนะคะ เด็กคนนี้ ไม่ซนเลยจริงๆ
โอ้ ย
<laughs> บายบายกัน บายบายเพื่อนๆกัน บายบายเพื่อนๆก่อน เร็ว เร็วแล้ว บายบายเพื่อนๆก่อน แค่นี้นะคะ